เนื่อนพฟลเดอร์อย่าโยมทุกคนทุกทัน,นลักไทยเสว,วันที่22ิตุลาคม2 5 6 6ันนา้กนี่ก็เป็นวันศีลน,น้อยอนนีนหน้ากับอ้อพันศาเนาะอ้อพันศาลาพระเจ้าไม่ได้ลาไปใส่เนาะก็เป็นคำว้าว่าเสียละตาม คำวา้าคำจาา่าว้าไปในวัดถ้าพูดดู่ในทางถ้รับเพรามีการล่าไปใส่เนาการยู่กับธรรมชาตินี่แหละยู่ใส่ก็ได้ศึกษาธรรมะได้เห็นธรรมได้พิจารณาธรรมความสุขที่แท้จริงในพุทธศาสนาเป็นกระหมายถึงความสงบนัตติสันติปรัรงสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีความสงบก็คือความสงบของจิตของใจฮะละมัได้สงบทางวาจานึกการกระทําภา,ายนอกเนาะมีเสียงมีรูปมีอย่างให้ได้สัมผัสทั้งนั้นแหละข้างนอกแต่หมายถึงข้างในใจมันสงบมันระงงับได้มันว่เน,เป,นเป็นธรรมชาติภายนอก เราต้องกระทบเราต้องกระแทกกระทันกับ <g rab> ข้างนอกอยู่แล้วแต่ข้างในมันสงบอันเดียนหมายถึงใจที่สงบคนทั้งหลายบอกว่ยเขามาหาความสุขแท้ทจริงคือใจที่มันสงบเนี่ยเขาก็มัวแต่หาข้างนอกคือหาการมน่าามละ่ะพันจะเจ้าพันว่าคนทั้งหลายมันมกมุนอยู่ในกามเราแบวงหากามหากินหาเกียรต กามเนี่เป็นเลื้งที่ต้องยินร่นเหมือนว่าเหมือนคือต้องต้องเฮอไดอนะต้องเฮอเห็นในแนวที่พ่อใจอะนนนี่เรื่องของกามต้องดินร่นหาทานมีไดบอบ่พ่อใจกับดินร่นที่จะเอจากความบอกพ่อใจะแล้วมันสูนขึ้นมาเห็นอันใดบอให้มันสูนถ้ามันพ่อใจกับมันก็ยึดมันอยู่สื่อๆมีเป็นเรื่องเรื่องของกามเป็นเรื่องของที่เรื่องของจิตใจที่บีบคัน ดินร่น่นะอินบอกสภาพจิตใจมันบสงบเห็นบ่เรื่องกินก็ต้องสแสวงหาเาจาว่าเอาอมันกับเป็นธรรมชาติคนต้องสแสวงหาม่อยู่มากินเ,กเป็นสิ่งที่ต้องทำนาทีอันนี้นะเรื่องกินเรื่องเกียรติก็เป็นสิ่งที่ยึดไว้คนแบะไว้ยิ่งมีเกียรติหลายมันก็นแห้งยึดเห็นบอกได้ตำแหน่งอย่างมามายึดแหละเป็นแม้ เป็นพอ่อเป็นคู่เป็นหมอเป็นตำรวจเป็นนายกแห้งยึดเห็นบ่ยึดเกียรตินย่ยึดไหวแบะไววบอกของว่าแหงยึดเท่าไหร่ก็แห้งทุกเท่านั้นจิตใจมันบ่ได้สงบมันมีแต่ความามีเห็นบ่ม,มีเป็นเท่านี่แหละเฉนั้นผู้คนผู้หลงในี่กามกินเกียรติมันก็นเลยพ้นจากความสงบในจิตใจบ่ได้ เราบรแสวงหาความสงบที่แท้จริงในใจใจที่บริสุทธิ์ใจที่อยู่เหนือ,อากามมันนะน,นี่แหละคือว่าใจที่มาเข้าใจธรรมะบอิินล้นกระวนกระวายผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตบรเมนผู้ที่ใหญ่โตแต่เป็นผู้ที่มาเข้าใจชีวิตว่ามีความสุขจิตใจที่สงบระง,งับบอกกระว้นกระวาย รู้สึกว่าโอ้มีความสุขเด้ตอนนี้เนี่ยนี่แหละประสบความสําเร็จแล้วรประสบความสําเร็จอย่างได้อย่างมากมันเห็ุให้เฮาสุขจริงยังบ่นี่แต่เพิ่มความยึดได้ตาแหน่งใหญ่โตมาเป็นนายคนในเจ้าคนแห่งยึดว่าเป็นตัวเป็นต,น,ตนหงของเฮาบ่เยอะพัดภาคได้ตําแหน่งได้ยศกับบ่เยอะเสื่อมยศเห็นบ่ หลงหยึดไปได้นะในลาบก็่พเยอเสริมลาบในสุขก,ก็เพืะะะะ่อเพื่อเจอทุกในคํำสารเสริญกับบ่เยอะคนให้คนยินท่าเฮ้ยจะได้ยนินแต่คํำสารเสืิออันนี้มันเป็นปเรื่องเงินบอกความยึดนี่แหละปนว่าประสบความสมําเร็จปนว่าคนใหญ่คนโตปนว่าทางโลกเขามองแต่ทางในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าปัว่าผู้ที่ มีความสงบระง,งับจักกิเลสตัณหาพี่ผู้ประสบความสําเร็จผู้ที่หวัวาชีวิตบ่ต้องดินร่นอย่างไรเนี่ยบ่เล่าร้อนจิตใจกระวนกระวายอย่างสงบอระเดียนี่สุขยิ่งกว่าความสงบไม่มีมันมันเห็นกิเลสตัณหาที่พาทายาญยากดินร่นขวนขวายหายเยอคือรูปเสียงกินลถมากินมาเสพเงียดให้เจ้าของได้เกิดอาการเกิดอารมณ์ ในสิ่งกระทบแลกวก็ว่าโกคคมพอใจกากว์แโ้คก็กพยายามในมุ่งหาแต่ความสุขความสุกอยู่ในนี้หละ่ะนี่ไงเป็นอยางว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างว่าเขาไม่ได้โหะคนมันหลงนะมีความเห็นเพี้ยนนี่สิมุ่งไปนะั่นนั่นละเดี๋ยวเขาก็โห้เองเดาะสักมื้อหนึ่งว่าสุดท้ายทุกคนก็นต้องคิดว่าต้องไปเจอวิ่อย่างความร้นนั่นแหละความกระวนกระว่ายใจข่างหละสุดท้ายนะ เต่ก็คิดไม่ได้คือคิดไม่ได้เพราะว่าอย่างเพราะว่าวาบบ่ได้มาฟังธรรมกับบ่สามารถคิดได้ว่าความกังวลก็ไหวใจนะท็ดให้ทุกความอยากกิเลสตัณหาในใจนะผ้าให้แสวงหาเนี่ยที่มันบดมุจักจบสิ้นได้อย่างมากอ่ะพวกข้าวหาของไม่ไปเต็กเห็นบ่บ่จบสิ้นบ่มีที่สิ้นสุดแหลนไปตามความยากของกิเลสตัณหา นี่แหละถ้าว่ามาเข้าใจกิเลสตัณหาเข้าใจธรรมชาติของจิตที่มันทะยานไปโดยความตรงการเยื่อคือรูปเสียงกินรสมันจะหลังงับสงบลงใดบวเห็นอย่างก็มีความสุขบวได้เกี่ยวว่าต้องเห็นแนวสิ่งที่มันงามงามหรือว่ากระทบสิ่งที่มันขี้หลายกับบทุกเพราะสิ่งต่างๆที่ปรากฏคือธรรมชาตินี่คือเลื่องของปัญญาที่ เกิดขึ้นในใจนะนี่แหละพ้นเอินว่าความรู้วิชาความรู้แต่ผู้ที่บารู้ก็คือผู้โง่ก็คือผู้มีอวิชชาเดียอวิชชาก็ต้องมีเหลืองมีตัวโกวกับสิ่งปรากฏมันก็เลยทุกมันก็เลยสุกมันก็เลยพ่อใจบ่พ่อใจกับสิ่งต่างๆเม้แต่เสียงด่าเสียงสม้มมันก็มีสุขมีทุกกไปกับเสียงเห็นปะหลงในภาษาหลงในเสียงว่ามันเป็น เสียงอิเล่เสียงด่าอิเลเสียงส้อมอิเล่ลเห็นบ่แล้วก็เฮ็ดนให้เขาสุขเขาทุกข์ได้กับเสียงนี้นี่มันมาเป็นจริงเป็นจังกับสมมติของโลกมาเป็นจริงเป็นจัง,จง,จงกับภาษาแค่เอามาสื่อสารกันเอากับมาหลงยึดเพื่อตาของนี่เกิดทุกข์เกิดสุขในธรรมชาตินี้ได้นี่เป็นเอนวาบารู้ตามความเป็นจริงก็เลยชีวิตมันกันเลย ไปในความบ่รู้ก็คือความงโง่ละเพิ่นไปกับการได้เสพในสิ่งสุขสิ่งทุกข์เนี่ยเห็นแนวใดสาหายจังสิเข้าใจธรรมชาติเนี่ยนี้ถ้าผมมาฟังธรรมมันก็มัดละมัดโอ,อก,กาสมัดในการที่จะเรียนรู้ชีวิตทั้งที่มีซื่อมาอธิบายก็ยังบมมาฟังธรรมะผมมาพิจารณากายใจบมมีผมมีการมาพิจารณาธรรมชาติของจิต ที่มันนิ่งสงบว่างเห็นบ่จิตว่างจากสิ่งกระทบโลกเป็นของว่างสุญญโตโลก,กังโลกคือความว่างมันทีเข้าใจเลยคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยความว่างสุญญะตานะมันว่างเนี่ยไถมันไม่แมือนว่าว่างแบบ่มมีมันมีนั่นละแต่บดใจมันบอกไปให้ความหมายในสิ่งที่มีมันก็บรยึดมันก็บ,บอกเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งที่มันปรากฏ เนี่ยนี่แหละความฉันลาดมันก็เกิดขึ้นความโง่มันก็เฮไปหละความทุกข์มันก็บ่มีเนี่ยแหละความสุขก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความรู้สึกว่าสุขมันหย่อนว่าบ่ยยึดแล้วก็มันก็เออถ้ามันบ่ยยึดหลายๆมันคือคือมันมืดตัวตนมันก็บ่ทุกเลยบ่สุขเลยนะเนี่ยเนี่ยแหละเขาว่าเขานิพพานทางนิพพานเนี่ยเขาละแสวีนหายามมาแก้ให้ใจนี่ใจมันมีตัณหาอยู่ ใจมันมีกิเลสอยู่ยังมีความงโง่หลงเป็นตัวตนอยู่มันบ่สามารถที่จะพ้นจากความเห็นตรงนี้ได้หรอกค้นเท่ามันตะแวงหาข้างนอกเห็นยอย่างบ่คนจังว่าโอ้ยเป็นเจ้านาย,ายใหญ่โตประสบความสําเร็จเนะี่ยมันสวนทางเดียวกับความสอนพระทธเจ้าความสําเร็จก็คือความวิ้นล่นกว็วนกว็นกวหวจิตใจละงับสง,งบเย็นเนี่เนี่ย ชีวิตคณะคณะนี่เนี่ยเออเจออย่างกระทบอย่างรลดพอดีเป็นสุขเอามาส้มก็ม่ได้ยิ้มมาได้อย่างก็ฮวโยว่าเออสิ่งนี้มากระตุ้นในเฮานี่มีมีความเป็นเฮาคืออุปาทานขันนะมันสิหลงในอารมณ์ที่พอใจนะเนี่ยมันสิสังเกตตัวนี้ได้บ่างนี่บ่เนี่งทุก์นี่แห่งเฮ่งเฮ่งสี เข้าใจง่ายแต่มันบดว่าต่อตานทุกข์ประต่อตานนะทุกข์พบว่าจะเอาจะพักหนีว่าจะเจอทุกข์ปฏิบัติธรรมว่าจะเจอทุกข์จะเจอแต่สุขหนังสมาธิจะเอาแต่ความสงบว่าจะเอาความบดสงบหนังบดสงบกับว่าหนังบาได้สถานทีบอดีเสียงลบโกนวุ่นวายพดต้องไปหาวงสงบมันจากหนังสมาธิได้หลงไปละ งรงงบบสงบมันอยู่มังไดเนีเ่ยในความคิดความเห็นโยงของตั้งขึ้นมางบเป็นแน,น่นี้บสงบเป็นแนี่นี้เสียงเขาดังของเขากว่าบสงบเสียงมันดังของเขาเข้าไป,ไปยุ่งอย่างกับเสียงเขารวบเขาก็ปากกดอยู่ข้างนอกเข้าไปยุ่งอย่างกับรวบที่มเมาเห็นเนี่ยใจมีเหมืนบอเขาไปเสียเปลีย่ยนใจมีเหมืนบอส สร้างความเป็ี่ยนเฮาขึ้นมาแล้วก็ไปเห็นแล้วก็บอกพ่อใจหรือพ่อใจเองเสียงด้วยกันได้ยินแล้วก็เขาก็ยุ่ง้องเนาะพวกเสียงอย่างก็เอาผัด,ดึงเข้ามาเพื่อห้เฮาได้คิดผงแต่งขึ้นมาแล้วก็บอกพ่อใจหรือพ่อใจสูนส่วนขึ้นมาในใจเจ้าของพี่เนี่ยนี่แหละจังว่าเฮาบอเข้าใจสมรชาติของใจนี่แหละโลกนี่แหละสัตว์โลกนี่แหละมันจะโง่หลงอยู่ใน สิ่งปรากฏไปเนี่ยนี่เพราะบอกมาเรียนรู้ความเข้าใจคือความรู้ของพระพุทธเจ้านั้นเพ็นซื่อกมาคือเหาเห็นธรรมชาติที่บอกแม้นตัวตนก็เลยต้องอธิบายให้เขาเข้าใจธรรมชาติสังขารทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏมันล้วนบเทเยงเหาสิไปยึดมั่นถือมั่นอย่างสิงมีความสุขกับอย่างมันหลอกลวงเห่าเหยี่ยงหลอกลวงกิเลสในใจมันบอกแม้นสิ่งข้างนอกหลอกลวงดอก ม่านอยู่ในใจนี่แหละเนี่ยเลสม่านเนี่ยถ้าปฏิบัติธรรมนี่มันสเฮ็ดให้ม่านมันหลงม่านมันหลงประเด็นจะเจ้าเพันว่าให้ปฏิบัติตามมรรคเนี่ยอริยสัจสี่นี่แหละเนี่ยมรรคข้อสุดท้ายเนี่ยเนี่ยคือการสร้างสมมาตรนินีเนี่ความเห็นเทือต้องเนี่ยที่ปลวงปู่นบ้อนคือพอเห็นว่าเป็นเฮ่าเนี่ยนี่ม่านหลงม่านคือตัวตนเลยเนาะ เมื่มีตัวตนเนี่นบบมมนามายมันกับโบมีม่านเข้ามาหละเอ๊ะมันก็หาอะไรเอ๊ยอยู่ใส่วะมันวะม่านม่านคือตัวกูตัวกิเลสมันละตัวใดม่านเราไปโทษผู้นั้นเป็นม่านผู้นี้เป็นม่านบอกมีแหม่เ,มเออผู้นั้นมาขวางกูกูสิไปวัดกูสิไปโปดรุล,ละเต้ากับมาเฮี้ยนให้ทุกข์นะเออม่านคือใจเจ้าของไปยึดมัน่นกันยังวะมันบ่มีอย่าง บ่มีอย่างเช่นเฮ้าทุกเช่นเฮ้าสุกแยกแค่เฮ้าบ่เข้าใจธรรมชาตินี้สินี่แหละมันเคยเฮ็นให้ม่านหลงแหละเฮ้ากับบ่ติดบ,บ่ติดในบ่วงม่านคือบ่ติดวัดรู้เฮ้าผัวเฮ้เาของของเฮ้าไม่แต่มาติดในการปฏิบัติธรรมมันกับบ่ติดมาเดว่ามีพระเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์อันนี้ก็คือม่านคือการม่านในทางที่เฮี้นให้เพื่อไปเป็นเทวดาล่ะ เทวปตมาน,นั่นแหละเห็นบอกก็เป็นมานได้เออเห็นเฮ้ารู้สึกสุขก,กันเด้โอ้มีความสุขได้ในหนังจะมาที่อเนี่ยมานคือกันนะพอหลงเด้หลวงเป็นตัวตนเนี่ยมันยังมีอัตตา,าเห็นเฮามีความสุขไปเกิดเป็นเทวดาได้ถ้าเกิดมาตายก็กถ้าเฮ้ามุ่งเข้ามาในความบ่ดเป็นเฮ้านิ่นทางมรรคขึ้นจรเลื่นในสติ รู้คณะคณะเนี่ยเนี่ยดังสติบอรับบอรับแล้วก็บอต้องเฮ็ดอย่างบ่มีเฮ้าโผล่ขึ้นมาเนี่ยนี่แหละความบ่เป็นเฮ้าเนี่ยแหละก็คือบ่มีม่านเออม่านก็คือกิเลสตัณหาอนเดียมันกับบ่มีในใจบ่มีม่านบ่มีกิเลสบ่มีตัวตนมันก็บบทุกเนี่ยกันี้และผลทุกหละกันี้แหละเมื่อผลทุกนะก็บบ่มีเฮ้าเนี่แหละเมื่อผลทุกนะผลลวงอันนี้แหละเมื่อนิพพานะ แต่มันหาแค่แวบเดียวเห็นไหบ่ผมมีกูแแวบเดียวแล้วก็มาอี้กูก็มาอีกคือเขานั่นนี่เก็พืกไปหลยต้นเนื้องไปให้มันมีติรู้ว่าบมมีเห่าบมมีเห่าไปกระทบหยัางแล้วก็สิ่งต่างๆกับบาอาจารย์ก็พยายาาอธิบายโยมมันมาได้เป็นย่างเออคนไม่ได้เม้นค้นเพิ่งก็ย้อลงมาเป็นรูปเป็นน้าเห็นบ่่ย้อขึ้นมา แต่จริงๆแล้วก็รูปน้ากัก็เป็นแค่ค้ำเว้าเป็นแค่สมมุติรูปกับวิ่งหน้ากับวิ่คือเว้าไม่ได้เป็นใบแหละเป็นแค่สิ่งปรากฏชื่อเว้าตรงๆก็แค่ปรากฏแค่สิ่งที่มาให้ห้องหูอูนั้นก็าไม่ได้ให้ห้อหูเสือๆบืได้ดแมนไม่ให้ให้เฮาทุกข์เฮาสุขเสียงเขาด่ามากก็ไม่ให้ให้เฮาหูเสือๆบืได้ดแมนให้ให้เฮาทุกข เสียงส้มมากกัไม่เฮ็ดเฮ้าหูบารมีไม่เฮ็ดเฮ้าสุกสุกมันแคสิ่งปุ่งแต่งปุ่งแต่งอย่ใส่ปุ่งแต่งในใจเจ้าของเสียงด่ามากเขากับปุ่งแต่งขึ้นมาว่าโอ้อันนี้เสียงด่าเด้ออันนี้เด้อมึงต้องบอกพ่อใจเด้อนะมึงก็โง่เห็นบ่เสียงส้มมากอเอออันนี้เสียงส้มเด้อมึงต้องพ่อใจเด้อมันก็ปุ่งขึ้นมามันก็ปุ่งขึ้นมาเดียก็สังขารปุ่งขึ้นมามันก็แคสังขารปุ่งมันบาแมนเฮ้า ไปยึดหยังเนี่ยเนี่ยมันเห็นแล้วกับมันก็แคสซิงปรากฏเี่โอ้ความคำสอนพุทธเจ้าแนวนี้เนาะโอ้โว่าแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเพื่อเาเห็นแคสิิงปรากฏโอ้มันแม่นอหลี่เพราะเลยเห็นอย่างรถบ่ได้แม่นเสียสิ่งปรากฏมันก็เปลี่ยนเมดเอเป็นแม่ยิ่งเป็นรู้เป็นโผเป็นพระเป็นซี่แล้วก็พระดีพระไม่ด,ดีไม่ซี่ดีไม่ซี่มีดีผู้นั้นดีผู้นั้นไม่ดี คนนั้นโอนคนนั้นจ้อยคนนั้นงามคนนั้นนี่ปองามเนี่ยคนนั้นเป็นแน่นั้นคนนี้เป็นแน่นี้นี่แหละนั่นบอไปแหละเลื่อเลยแหละเหลืองเกิดเหลืองเหล้าสมมติขึ้นมาแล้วก็เสกับการปุ่งปุ่งขึ้นมาในใจเจ้าของปุ่งสุกปุ่งทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ดับดับดับอืมก็ปุ่งขึ้นมาไม่ดับดับอยู่ในนี่แต่ละมื้ออ่ามอนั้แต่ละมื้อแหละแต่ละคณะคณะนี่แหละ <c oughs> ขันหน้าขันหน้าเ <c oughs> นี่ยแหละ <c oughs> แวบขึ้นมากระทบอย่างแวบเหมือนกันปุ่งขึ้นมาดับนี่พี่หลวงปู่บอกไปเรื่อยๆอยเนี่ยไปเห็นแล้วก็แวบขึ้นมาแล้วก็ดับแล้วก็ไปเห็นอย่างเรื่อยๆก็มีกูไปเรื่อยๆก็มีสติละขันห้าอูปทา,านขันก็มีกูไปเรื่อยๆกับสิ่งปรากฏดกูเฮ็ดอย่างก็มีกูเฮ็ดตลอดกูห้อนกูหนาวกูสูนกูทุกเน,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 นี่ย ก็มียึดอยู่ในอารมณ์ที่จิตใจมันปุ่งขึ้นมาเห่นบ่โอ้เนี่ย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 เห็นยุบบอมานเห็นยุบบอสัตว์อันน่ากลัวนะคือความโง่ในใจตนหมือนความโศลความโง่เลยวาความโง่ไปเลยเออมันโง่มันกระทุกมันก็ยึดมันถือมันเป็นตัวตนเลยเนาะ ัตตูนะคือความโง่เจ้าขวงนี่แหละเห็นยังบ่พอใจนี่แหละสูวนลดเห็นบ่ก็โง่เจ้าขวงทุกเจ้าของไม่แต่สุกคือกันเห็นบ่มันกันยังว่าโง่เนาะเนี่ยไม่อนบ่เพราะว่ามีความสุกมันดีตัวเห็นบ่ไม่ใสิโง่ในเนี่ยนี้แหละคนบ่เข้ามาศึกษาฟังทมคิดแต่ว่าไม่เฮ็ดบุญกะหวังความโุกกบจบเฮ็ดแนวดีๆได้ขึ้นสวรรค์กบว่า พอละเฮาไม่อยู่เหน,น,อเนือสุกเหนือบุญบอกเข้าใจทำบุญละกิเลสบอกเข้าใจทำบุญบอกให้เอาบุญบอกเข้าใจคือทำบุญไปนิพพานอมผ่อนว่าพระพุาธเจ้านะพ้นทุกต้องมาเกิดมุ่งหมายให้เฮาได้ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดพ้นในการทุกทั้งหลายทั้งปวงมันจบสิน้นโนผันบอกอา้าว แนวดีดีดีที่สุดพนบอกเอาก็เห็นไปว่ามัน้ยบ่คักบอกว่าไ่ได้เสียบหน้าเห็นบอกกิเลมันวะมันต้องได้เสียบกิเลน็นบอกเรื่องของการมันต้องได้ดินหล่นต้องได้มีโะนะมีโกแล้วก็ได้ไเสียบในสิ่งที่พอใจแต่ก็บรหูบอกถึนกับบอกเลพิจารณาว่าเมื่อมีพอใจมันก็ต้องมีบอกพอใจนี่แหละมีสุขมันก็ต้องมีทุกข์มันมาน้าเดียว เมื่อหลงสุกเมื่อกลงทุกนี่แหละเป็นอย่างว่าบอกเข้าใจเอาบุญก็เอาบ้าเเมื่อกันนั่นแหละเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาเมื่อก็มีบาปอยู่แล้วมันมีกรรมอยู่แล้วเมื่อมัดบุญเทวดาเม่นบอกก็ตกนรกได้เกิดมาเป็นเสียทีก็ตายก็ตกนรกได้รวยสั่มใดรวยกับกันมันได้กินดีอยู่ดี นี่นแหละจังหวาความสุขแทจ้จริงของเฮานั่นคือ,อยังความสงบทางจิตใจคนมีบานใหต่โตมโหล้านเขาหรือห่านรูนะคนที่อยู่ในห่านนะ่ะเขามีความสุขอิู่บรือยเขามีความสุขอิหรือยู่บอ, hmm? ส,อ,บอสุขมันอยู่มองจิตใจที่มันเข้าใจดังน,นั้นผู้ที่มีความสุขแทจ้จริงคือระง,งับจักกิลสตัณหาแม้เพิ่นสีหนังอยู่คนไหมเพิ่นก็มีความสุข คือพู้ได้เจาเ้าผิวหลวงตาหลวงปู่มันเผิ่นนั่งอยู่กลางป่าเพิ่นกันโอ้ยจิตว่างบมมีกูนะบมได้มีเรียกร้องผู้ใดมาเออมาสวยกูแน่กูเฮ็ดอันนั้นอันนี้กูสีสร้างวัดมาสวยกูแน่บ่ม,มีเออกูเรียกร้องกูคือบมมีเพื่อสัทธากูว่าบ่มีเนาะมีแต่ว่าเออกูทุกมันมีกูเย้อเพอ,เพอ เฮ็ดสนองตัญหาคุณน้อเนี่ยมันเห็นกิเลสตัวนี้นะเมื่อเฮ็ดอย่างก็จังว่าเฮ็ดนี่ด้วยปัญญาด้วยความฉลาดนี่เห่อมึงกะจังบวทุกเขาไปด้วยเฮ็ดไปด้วยกิเลสตัญหามันกะทุกการงานต่างๆเฮ็ดไปหวังอย่างหลายๆมันก็ทุกเฮ็ดไปตามหน้าที่เฮ็ดไปตามเฮ็ดปัจจัยมันสิชีวิตมันสิมีความสุขในการเฮ็ดงานเห็นปะเฮ็ดอย่างก็ได้ นี่แหละมันสีว่างๆจิตว่างๆเฮ็ดงานมันกับเบาเมยเพราะมันบมมีการบีบขันจิตใจบมมีการบังคับใจเจ้าของเฮ็ดนั่นแหละพจนวัฒน์ฉันทะความพอใจถ้าเขามีศรัทธาเม้แต่มาหรือศาสนาถ้าบมมีศรัทธามันมาเฮ็ดมันกระทุกเขาต้องศรัทธาเขาต้องเชื่อมันความพอใจในการว่าเออมันมีประโยชน์เนาะนนี้นะเพจัง เฮ็ดไปมันจะงมีความสุขการปฏิบัติธรรมมันก็เข้าใจเป้าหมายมันก็มีความสุขมันก็เห็นแหลววะว่าอ๋อตัวกินเลสคือตัวตนที่ปุ่งขึ้นมาในการกระทําต่างๆแมแต่ในกิจกรรมในวัดเฮ็ดไปมันกับิีมีพ่อใจบ่พ่อใจได้อ๋อมันก็เห็นแหละเห็นบอกธรรมชาติของจิตธรรมชาติของกิเลสเขาทํางานตัวตนนะมันเห็นมันกะ รู้มันแหละแค่นั้นแหละเข้าใจเขาไม่ได้เหมือนว่าไปละไปว่างเนิงอเพราะว่ามันมันละในตัวอยู่แล้วเข้าใจมันมันก็มันกับ่มาแล้ะเออบม่มีตัวตนขึ้นมาแหละมั่ม่านมันก็ลบแหละเออนนี้มันเฮาเขยเรียนเชิญเฮ่อแต่ม่านเข้ามาสิงสถิตอยู่ในใจเจ้าของกิเลสมานอืมงั้นแหละมันมันสิงอยู่เห็นบ่กิเลส ความเป็นตัวตนนะแล้วมันสิงอยู่เขามาด้านี่เห็นบ่เนี่ยอิทธิเล์ของมา่านมันก็นแสดงว่ามาเลยแหละแปลงล้างเป็นยักษ์สีนี่ขึ้นมาทันทีศูนย์ขึ้นมาแต่ละคนก็เออหาม่าอาวศยังรถถังระเบิดกี่ปนาวนเห็นบอ่อเออสงข้ามทั้งโลกสงข้ามในครอบครัวก็มีย่างสักกเบอือมีดพ้า ว่าอย่างใดกูก็เอาอันนั้นแหละเห็นบ่สงขรามโกเม่เนี่ยเมื่อเกิดมาแต่สายสงครามกันเกิดมาจากตัวกูคิตใจของแต่ละคนนั่นแหละเออความเป็นเฮาเป็นเฮามาร่วมกันแล้วกันเฮาเฮากับบุพเพจเนาะบางอันนั้นเออคนนี้มาก็เออบุพเพจัยขึ้นกันเออเอ้าไปฆ่ามันซะเนี่ยก็มีแค่นี้แหละกิเลสมีความเห็นว่บาบักนั้นมีดีต้องฆ่ามัน นี่ก็ม้วมกันมาว่าอประเทศเฮาเนี่ยหมู่บ้านเฮาเออประเทศนั้นเฮ็ดกับเฮาใน่นี้ต้องค้ามันเนี่ยมาแต่สายจะความเห็นนี่ว่าเป็นตัวกูทั้งนั้นแต่ละคนก็เลยเป็นอุปทา,านโม่มันรวมกันสร้างความเห็นเดียพิษมาทำร้ายล้างกันเบียดเบียนกันสร้างบาปสร้างกรรมให้เจ้าของชีวิตมึงก็เลยโอ้เป็นไปด้วยความทุกข์ องการค่าผู้นั้นกับผู้นี้ก็จอบสิค่ากรนะโทกเดียวความสุขอยู่สยสีวิตดินลนบียบขันยนอนกิเลสตัณหาเนี่ยจัาเฮาจังว่าโอ้อยู่ในประ,ประเทศที่มีความสอนพระพุทธเจ้ามสิษย์ให้เฮาเนี่ยอยู่อย่างสงบเนี่ยยู่ผู้เดียวันแล้วความวัาสงบก็ได้ชิดใจมันก็เห็นว่าสงข้ามทั้งใจเป็นสิ่งสำคัญ คือคือต้องสนะม่านในใจคือกิเลสม่านนั่นแหละม mm ันได้มันลบกับไผ่เนาะมันลบกับคนนั้นูนนี้เอาสนะะคนนั้นูนนี้มันลบกับความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆที่มันตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงน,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 นี่ลบกับความยึดมั่นตรงนี้ความรู้ในทางธรรมจังววามา,อาสอนให้เขาเข้าใจความรู้ก็คือปัญญาอ mm ืม hmm. เป็นจังว่าปัญญาวัอาวัก็คือปัญญา รู้แจ้งสังขานตามความเป็นจริงโดยอาศัยสติและลึกรู้อณะคณะถ้ามีเห้าขึ้นมามันก็นเป็นทุกข์นั่นละ่ะคือวา่าส้กิเลสบดายแพ้นะแพ้กับการกระทบมันละก็นั้นแหละสนามลบสนามลบของผู้ปฏิบัติธรรมคือคือสิ่งกระทบกระทบตลอดเวลาอยู่แล้วเห็นบ่กระทบนั้นกระทบนี้